สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องรวิวรกันอีกครั้งนะคะ วันนี้รวิวรมาพร้อมกับนิยายเสียงเรื่องใหม่ เรื่องนายโลม เรื่องราวของหยางจือ นายโลมผู้งดงามอันดับหนึ่งของหอหอมบุปผา และเขายังพ่วงตำแหน่งคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว ที่ต้องดิ้นรนทุกวิถีทางเพื่อเลี้ยงดูลูก แม้จะต้องขายตัวเป็นนายโลมก็ตาม เรื่องราวของเขาจะดำเนินไปยังไง ไปเอาใจช่วยเขาได้ในเรื่องค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟังกัน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องของรวิวรไว้ ทั้ง TikTok และ YouTube เพื่อที่จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆด้วยนะคะ
นายโลม บทที่หนึ่ง ลือกันว่าที่หอหอมบุปผา มีปีศาจจิ้งจอกน้อยอยู่ตนหนึ่ง งดงามยิ่งนัก เพียบพร้อมด้วยกิริยามารยาทและศิลปศาสตร์แขนงต่างๆ แต่ทว่าปีศาจจิ้งจอกน้อยตนนี้เป็นบุรุษ มีชื่อว่า หยางจือ อาจือ รับแขก เสียงใช่มามา หรือคุณแม่แซ่ใช่ เด็กในหอคณิกาจะเรียกแม่เล้าว่าคุณแม่ ดังอยู่ข้างหู หยางจือปลือตาที่หนักอึ้งขึ้นเล็กน้อย เขาอยากนอนพัก เพราะว่าเขาไม่ได้นอนมาสองคืนแล้ว ข้าอยากนอน อาจือ ใช่มามาเสียงอ่อนเสียงหวาน อดทนหน่อยนะจ๊ะ แขกท่านนี้เจาะจงต้องการเจ้าไปปฏิบัติ ไม่ว่าส่งผู้ใดไป เขาล้วนปฏิเสธ เขาเป็นชายหนุ่มรูปงาม มาจากต่างถิ่น ที่สำคัญคือกระเป๋าหนักแต่ข้าอดนอนมาสองคืนกับสองวันแล้วอ่ะ ข้าไม่ไหวแล้ว อาจือ เจ้าต้องคิดยาวๆนะจ๊ะ เวลานี้เจ้าอายุยังน้อย อดหลับอดนอนสักสองสามวันไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่เงินทองเวลานี้เจ้าต้องหา เพื่อเอาไว้ใช้จ่ายในอนาคต แล้วยังจะลูกชายของเจ้าอีกล่ะ เสี่ยวหยางหยางต้องใช้เงินไม่ใช่เหรอ ไหนจะค่ากินของเด็ก ไหนจะค่าซ่อมแซมบ้านที่เก่าผุพัง เอาละเอาละหยางจือยอมลุกจากเตียง ข้าไปรับแขกก็ได้ แต่ท่านบอกเขาหรือเปล่าว่าข้าขายสินไม่ขายร่าง บอก ย่อมต้องบอกสิจ๊ะ บุรุษที่นั่งอยู่ตรงหน้าเป็นชายฉกรรจ์ร่างสูงใหญ่แข็งแรงสง่างาม ดวงหน้าคมสันคิ้วเข้ม ดวงตาคมกริบ สวมใส่อาภรณ์แพรพันชั้นดีราคาแพง สีน้ำเงิน หยางจือ ประสานมือค้อมคำนับด้วยกิริยาสุภาพ พลางแนะนำตนเองว่าข้าน้อยหยางจือ คำนับนายท่าน นั่งสิ บุรุษหนุ่มวัยฉกรรจ์เอ่ยด้วยเสียงทุ้มต่ำ ขอบพระคุณขอรับ หยางจือกล่าวแล้วนั่งลงข้างๆ ยกมือเรียวงามขึ้นรินสุราให้แขก แต่บุรุษหนุ่มวัยฉกรรจ์ผู้นั้นกลับเลื่อนจอกสุรา มาตรงหน้าหยางจือ ให้เจ้า หยางจือหันไปคลี่ยิ้มให้เขา นายท่านข้าน้อยไม่ดื่มสุรา ดวงตาคมกริบตวัดมองหยางจือ ข้าน้อยขอดื่มน้ำชา เป็นการคารวะท่านแทนนะขอรับ อาหนิง เด็กชายวัยสิบสองที่คอยดูแลรับใช้หยางจือ ก็รีบยกชุดน้ำชาที่เตรียมไว้มาให้เจ้านายวัยละอ่อนอย่างคล่องแคล่วว่องไว หยางจือรินน้ำชาให้ตนเอง แล้วยกถ้วยน้ำชาชูขึ้น ข้าน้อยขอคารวะนายท่าน แล้วดื่มน้ำชาแทนสุรา บุรุษวัยฉกรรจ์ผู้นั้นก็ยกจอกสุราขึ้นรับคารวะ แล้วดื่มหมดจอก แล้วหางตาของเขาก็เห็นหยางจือลอบหาว ง่วงเหรอ หยางจือยิ้มเขินๆ แก้ตัวว่า เมื่อคืนข้าน้อย ไม่ได้นอนขอรับ บอกออกไปแล้วก็รู้สึกว่าไม่ใคร่ถูกต้อง เพราะอาจจะทำให้คนรับฟังเข้าใจไขว้เขวได้ จึงรีบแก้เป็นว่าคือ เออ คือข้าน้อย แก้กลหมากล้อมกับเฒ่าแก่หลี ทั้งคืนขอรับ ฮึ คิ้วเข้มเลิกขึ้น เออไม่ใช่ไม่ใช่ คือข้าน้อย นั่ง ไม่ได้นอนขอรับ อืม อีกฝ่ายยังคงใช้ดวงตาคมกริบ มองตรงมา คือว่า หยางจือ ลอบถอนหายใจ เฮ้ย ข้าจะแก้ตัวไปทำไมกัน ยิ่งแก้ตัวก็ยิ่งชวนเข้าใจผิด ทันใดเสียงเอะอะก็ดังมาว่า เจ้าปีศาจจิ้งจอกหยางจือ ออกมาให้ข้าถลกหนังเสียดีๆ หยางจือสะดุ้งโหยง เพ่นแนบไปแอบอยู่ด้านหลังของบุรุษหนุ่มวัยฉกรรจ์ โดยมีอหนิงบ่าวตัวน้อย วิ่งมาหลบข้างหลังของเขาอีกต่อหนึ่ง ข้างหลังของข้าไม่ใช่ที่หลบภัย บุรุษหนุ่มวัยฉกรรจ์เอ่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอรับ ตัวของนายท่านใหญ่โตพอที่จะสามารถบังข้าน้อยมิด หยางจือเอ่ย อ้อ รวมทั้งอหนิงด้วย ดวงตาคมกริบมองบน นึกในใจ เอาที่สบายใจเลย เจ้าของเสียงเอะอะเป็นสตรีวัยสามสิบเศษ วัยเดียวกันกับใช่มามา นางมีร่างอ้วนกลม สวมใส่เสื้อผ้าเนื้อดีมีราคา มีบ่าวชายติดตามมาด้วยสองคน ในมือบ่าวชายต่างถือไม้พลองอันใหญ่ เจ้าปีศาจจิ้งจอก อยู่ไหน ออกมาให้ข้าถลกหนังซะดีๆ ไม่เช่นนั้น ข้าจะรื้อหอหอมบุปผา สตรีร่างอ้วนเอ่ยเสียงดังอย่างดุดัน ฟูเหรินหลี่ คุณนายหลี่ ถ้าออกเสียงแบบจีนต้องเป็น หลี่ฟูเหริน เจ้าคะ ใจเย็นๆเจ้าค่ะ แม่เล้าใช่ตามประกบฟูเหรินหลี่ พลางส่งเสียงแหลมๆ เฒ่าแก่หลี่แค่มาเล่นหมากล้อม กับอาจือ เพื่อผ่อนคลายเท่านั้นเจ้าค่ะ เจ้าเห็นว่าข้าหน้าโง่หรือยังไง ฟูเหรินหลี่ ยกมือขึ้นชี้หน้าตนเอง เล่นหมากล้อมอะไรกัน ตั้งสองวันสองคืน อ้อ คงขึ้นไปนอนเล่นบนเตียงกันละสิ ไม่มีเรื่องเช่นนั้นเจ้าค่ะ แม่เล้าใช่รีบปฏิเสธ อาจือขายศีลไม่ขายร่าง เขาช่างน่าสงสารนัก ต้องทำมาหากินเลี้ยงตัวเอง และเลี้ยงลูกน้อยวัยสองขวบ แม่เล้ายังคงพร่ำพรรณนาเรียกร้องความสงสาร ให้แก่หยางจืออีกยืดยาว แต่บุรุษหนุ่มวัยฉกรรจ์ไม่ได้ฟัง เขาเหลียวมองหยางจือที่หลบอยู่ข้างหลัง เด็กหนุ่มนั่งคุดคู้หลับสนิท ดวงหน้าอ่อนเยาว์นั้นคะเนอายุน่าจะราวๆสิบสี่แต่มีลูกวัยสองขวบ เช่นนั้นจะต้องทำแม่เด็กท้องตอนที่คนเป็นพ่ออายุแค่สิบเอ็ด นับถือนับถือ อยู่นี่เอง ฟูเหรินหลี่ส่งเสียง เมื่อเหลือบมาเห็นอหนิงที่นั่งหลับอยู่ด้านหลังของเจ้านายน้อย นางอ้อมร่างของบุรุษหนุ่มวัยฉกรรจ์ เงื้อมมือ จะทุบตีหยางจือ แต่ถูกบุรุษหนุ่มวัยฉกรรจ์คนนั้นคว้าแขนไว้ พวกเจ้ายังไม่รีบตีเขาอีก เขาลวนลามข้านางตวาดสั่งบ่าวรับใช้ชายทั้งสอง บ่าวชายทั้งสองก็กระหน่ำไม้พลองเข้าใส่บุรุษหนุ่มวัยฉกรรจ์ แต่ทุกไม้ล้วนกระหน่ำตีลงบนร่างอวบอ้วนของฟูเหรินหลี่ เพราะบุรุษหนุ่มวัยฉกรรจ์ผู้นั้นใช้ร่างนางรับไม้พลองแทน โอ้ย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 พอแล้ว นางร้องเสียงหลง พวกบ่าวชายรีบหยุดมือ ต่างหน้าซีดเผือด เพราะรู้ว่าพวกตนตีนายหญิงเขาให้แล้ว พวกเจ้าไม่มีตาเหรอ มาตีข้าทำไม ทำไมไม่ตีเขา นางส่งเสียงโอดโอย พลางด่าว่าบ่าวรับใช้พลาง พวกบ่าวรับใช้ไม่กล้าต่อปากต่อคำเถียง ได้แต่บ่นในใจว่า พวกข้าจะตีเขา แต่เป็นนายหญิงขวางทางไม้เอง กลับไปซะ บุรุษหนุ่มวัยฉกรรจ์เอ่ยสั้นๆ พร้อมกับผลักร่างอวบอ้วนให้บ่าวชายทั้งสอง บ่าวชายทั้งสองช่วยกันหิ้วปีกคุณนายหลี่ คุณนายหลี่ยังไม่ละพยศ ยังกล่าวอาฆาตว่า เจ้าเป็นใคร บอกชื่อแซ่ออกมา ข้าจะไปฟ้องร้องท่านนายอำเภอ ซึ่งเป็นพี่ชายของข้า ให้มาจับเจ้าขังคุก ข้าแซ่ฉู่ นามอี้ พอคุณนายหลี่และพวกกลับไปแล้ว ฉู่อี้ก็หันไปมองร่างเล็กๆของหยางจือที่นั่งคุดคู้หลับ เจ้านี่นะ เกิดเรื่องราวใหญ่โต ยังไม่สนใจ คงง่วงนอนจัดสินะ หยางจือ ตื่นตื่นตื่น เสียงทุ้มต่ำปลุกเด็กหนุ่มพร้อมกันนั้น ต้นแขนเรียวก็ถูกมือใหญ่และแข็งแรงเขย่า หยางจือค่อยๆลืมตาขึ้น แล้วสะดุ้ง อีกฝ่ายก้มลงมองหน้าตนอย่างใกล้ชิด ท่าน ข้าแซ่ฉู่นามอี้ ท่านนายฉู่ ท่านอยู่ที่นี่ได้ยังไง เจ้าถามผิด เจ้าสมควรจะถามว่าตัวเจ้าเองเข้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ต่างหาก ก็ได้ ข้าน้อยเข้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ข้าอุ้มเจ้าเข้ามา หยางจือเอามือดันหน้าอีกฝ่ายออกห่าง แล้วขยับตัวลุกขึ้นนั่งบนเตียง เจ้ามาแอบหลังข้า แล้วก็นั่งหลับในท่านั้น ชูอี้กล่าวเสียงเนิบๆ ทำไมท่านไม่ปลุกข้า ข้าเห็นเด็กน้อยกำลังนอนหลับสบาย ก็เลยไม่อยากจะปลุกเท่านั้นเอง ต้องรบกวนท่าน ข้าน้อยเกรงใจ ไม่ต้องเกรงใจ เจ้าตัวเล็กนิดเดียว น้ำหนักเพียงไม่กี่สิบชั่ง หนึ่งชั่งเท่ากับหกขีด สิบขีดเท่ากับหนึ่งกิโลกรัม หยางจือมองนอกหน้าต่าง เห็นท้องฟ้ามืดแล้ว ในห้องก็จุดโคมไฟและเทียนไขให้ความสว่าง ขอบพระคุณนายท่านที่เอื้อเฟื้อ วันนี้ค่ำแล้ว ข้าน้อยไม่รั้งท่าน โปรดค่อยๆเดิน ฉูอี้ยกมุมปากขึ้นข้างหนึ่ง เจ้าเด็กน้อยกำลังไล่เขา ข้าเหมาเจ้าเอาไว้หนึ่งเดือน ไฉซื่อ สตรีแซ่ไฉ หมายถึงแม่เล้า รับเงินไปเรียบร้อยละ หยางจือขมวดคิ้วเรียวงาม ข้าขายสินไม่ขายร่าง เรื่องนั้นนะข้ารู้ ฉูอี้กล่าว ข้าเองก็ไม่มีรสนิยมกินเด็กชาย แล้วเจ้าก็ตัวเท่าลูกแมว ไม่มีอะไรน่าพิศวาส ข้าพูดตรงไปหรือไม่ พูดตรงสิดี เช่นนั้นยายท่านจึงเหมาข้าน้อยไว้ตั้งหนึ่งเดือน เพราะว่าข้าชอบห้องนี้ อ๋อ ข้าน้อยเข้าใจละ ข้าน้อยจะย้ายไปนอนห้องอื่น ไม่ได้ ชูอี้เอ่ยเสียงหนักแน่น ข้าต้องมีคนนอนเป็นเพื่อนถึงจะนอนหลับได้ ข้าน้อยเรียกแม่นางคนใดคนหนึ่งมานอนเป็นเพื่อนท่าน ไม่ได้ ภรรยาของข้าคงไม่ยินยอม เช่นนั้นนายโลมคนอื่น ไม่ได้ ต้องเป็นเจ้าเท่านั้น ยายต้องเป็นข้าน้อยด้วย เพราะว่าหน้าตาเจ้าอ่ะ ซื่อสัตย์ดี ทำเอาหยางจือหมดคำพูด เจ้าลุกขึ้นมากินข้าวก่อนเถอะ หยางจือก็กำลังหิว จึงลุกขึ้นยืน แล้วเดินไปนั่งที่โต๊ะซึ่งตั้งอาหารไว้พร้อม ชูอี้ตามมานั่งลงตรงกันข้าม แล้วทั้งสองต่างกินอาหารอย่างเงียบๆ ขณะกำลังกินอาหารกันอยู่เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น แล้วเสียงบ่าวรับใช้ของหอหอมบุปผาก็เอ่ยว่า น้อมเรียนท่านนายชู ท่านนายอำเภอรอท่านอยู่ที่ห้องอาหารชั้นล่างขอรับ รู้แล้ว เดี๋ยวข้าลงไป ชูอี้ส่งเสียงตอบ ขอรับ บ่าวรับใช้ขานรับ แล้วเสียงฝีเท้าก็เดินห่างออกไป ชูอี้วางชามข้าวและตะเกียบลง เอ่ยกับหยางจือว่า เสี่ยวจือ อยู่ๆเขาก็ใช้สรรพนามที่แสดงความเอ็นดู ทำให้หยางจืออดคิดในใจว่า จะมาไม้ไหนอีกเนี่ย
นิยายเรื่องนี้จะลงฟรีให้ฟังจนจบ และเมื่อจบแล้วจะทยอยลบคลิปออก หากคุณผู้ฟังท่านใดต้องการฟังฉบับเต็ม สามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ เมบ มาร์เก็ต นะคะ